คุณแม่งพูดเหมือนในรายการเดียวกันแต่พูดย้อนแย้งกันมากอ่ะผมอยากให้คุณออกมาพูดใหม่ที่ไหนก็ได้
ครับ
คนที่รักหมอบีเขาก็มีเยอะนะแต่ผมพูดไปตามเนื้อผ้าผมเข้าใจคุณรักหมอบีแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาด่าผมได้นะ ถ้าคุณต้องการรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้วไปก้าวล่วงคุณต้องการจะฟ้องก็ฟ้องมาดีนะครับถ้าเกิดฟ้องผมผมจะได้ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกับคุณบนศาล เพราะผมก็มีคนที่รักที่คอยปกป้องผมเหมือนกันเขาก็ต้องสวนคุณเหมือนกันนะผมเชื่ออย่างนั้นผมยังคงเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาด่ากู คันนี้เป็นรถของใครฝากถามคุณบีเผื่อคุณบีจะมีแรงออกมาตอบตอนไหนก็มาตอบหลังจากที่หายป่วยแล้วนะฮะ ขอดูเป้ใบนั้นหน่อยขอดูเป้นะขอดูแบบไม่ได้เปิดหน่อยเป้ใบเดียวอะอย่าเปิดผิดนะเว้ย
หลังจากที่นายเสกสรรหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณหอบหลักฐานเข้าชี้แจงกับตำรวจกองปราบและได้มีการเปิดใจผ่านรายการแฉของมดดำคชาภาโดยบอกว่าเงินทั้งหมดไม่ได้มอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุแต่มอบให้กับหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงและเป็นเงินสดซึ่งหมอบีอ้างว่าเป็นดำริความต้องการของหลวงพ่ออลงกตต่อมาครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 หลังหมอบีได้มีการสัมภาษณ์ในรายการแฉครับหลวงพ่ออลงกตก็ได้มีการออกมาพูดเหมือนกันครับบอกว่าตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยหมอบีเข้ามาเป็นจิตอาสาที่วัดพระบาทน้ำพุหมอบีก็ได้มีการรวบรวมเงินบริจาคมาถวายอาตมาเป็นเงินสดตั้งแต่แรกอาตมาขอยืนยันว่าไม่ใช่ดำริหรือความคิดของอาตมาเป็นดำริของหมอบีตั้งแต่ต้นช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าจำนวนเงินน้อยและอาตมาเคยเตือนหมอบีไปตั้งแต่ต้นว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมาและเป็นเงินทำบุญจากญาติโยมต้องทำให้เป็นบุญจริงๆต่อมานะครับหลวงพ่อก็บอกว่าหมอบีได้มีดำริขออาตมาให้ใช้ชื่อโครงการใจฟ้าในการเปิดบัญชีและต่อท้ายว่าโดยนายเสกสรรอาตมาก็ไม่ได้ห้ามอะไรใครขออะไรมาหรือว่าอาสาช่วยกิจการงานต่างๆของวัดด้านไหนอาตมาก็ให้ไม่เคยห้ามแต่ก็กำชับตลอดว่าให้ทำอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานอกจากนี้หลวงพ่ออลงกตก็ได้มีการบอกต่อด้วยครับบอกว่าเบื้องต้นมีการมอบหมายให้ทนายและก็ไวยาวัจกรของวัดไปลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลพบุรีแล้วส่วนตำรวจสอบสวนกลางยังไม่ได้มีการประสานมาที่อาตมาแต่อาตมาสะดวกที่จะให้ข้อมูลที่วัดมากกว่าหรือว่าหากเชิญไปจริงๆจะส่งทนายความของวัดไปแทนนอกจากนี้หลวงพ่ออลงกตเองก็ได้มีการบอกว่าส่วนประเด็นที่ยังเป็นข้อสงสัยของสังคมอาตมามองว่าสิ่งที่หมอบีออกมาพูดเมื่อคืนนี้ก็คือในรายการแฉนะครับไม่แปลกที่สังคมจะมองว่าเป็นการโยนกันไปมาเพราะสิ่งที่หมอบีพูดยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนอาตมาพร้อมที่จะเจอหน้ากับหมอบีได้ทุกเมื่อขอให้หมอบีพร้อมเมื่อไหร่บอกได้เลยจะได้แถลงข่าวพร้อมกันต่อหน้าสื่อมวลชนและหมอบีจะได้ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมาส่วนสถานที่อาตมาสะดวกและพร้อมที่วัดก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ขอให้บอกนอกจากนี้ครับในรายการแฉเนี่ยนะครับมีบางช่วงบางตอนที่แจ็คแฟนฉันได้มีการถามหมอบีบอกว่า การที่หมอบีเนี่ยสื่ออะไรได้เยอะแยะมากมายหมอบีได้ดูตัวเองไหมปัญหามันรุมเร้าเนี่ยด้านหมอบีเองก็ได้มีการตอบกลับไปที่แจ็คแฟนฉันนะครับบอกว่าลองถามตัวเองว่าผมเคยช่วยอะไรแจ็คไว้ด้านแจ็คแฟนฉันก็ตอบกลับไปบอกว่าแล้วหมอบีเองก็ได้มีการตอบกลับมานะครับบอกว่าผมไม่ได้อ้างอะไรแบบนี้นะผมก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมไม่เคยอ้างอิงตรงนี้ผมไปบอกตอนไหนว่าผมเป็นหมอดูผมก็บอกว่าผมไม่ใช่หมอดูขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมบอกว่าผมไปบอกตอนไหนผมเป็นหมอดูผมบอกว่าผมไม่ใช่หมอดูนะครับแล้วหมอบีก็มีการบอกต่อว่าทุกครั้งหลายๆครั้งเนี่ยลองคิดดูคนที่ผมช่วยเขามาขอความช่วยเหลือมาขอคำปรึกษาผมก็ให้หลักการแบบตรงไปตรงมานั่นเองครับล่าสุดในรายการโหนกระแสวันที่ 8 สิงหาคม 2518 ด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ซึ่งเป็น EP ที่ 3 ครับโดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการเชิญแจ็คแฟนฉันมาร่วมรายการด้วยในฐานะที่ยิงคำถามหมอบีในรายการแฉเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2518 ที่ผ่านมานะครับพอฟังจบปุ๊บหนุ่มกรรชัยพูดว่าต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเขาจำไม่ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นหมอดูหรือว่าถามเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณหรือเปล่านะครับคุณต้องย้อนไปดูในวันที่ผมสัมภาษณ์คุณครั้งแรกในรายการมูไนท์ในนั้นมันชัดเจนเหลือเกินว่าคุณพูดอะไรไว้บ้างมันเป็นปฐมบทของคุณเลยในการออกรายการแล้วมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในรายการที่เป็นลอตเตอรี่ของคุณเลยที่ทำให้คุณเนี่ยมาเป็นถึงวันนี้ด้วยซ้ำด้านหนุ่มกรรชัยก็มีการบอกต่อนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำผิดผมก็เสียใจที่ผมเนี่ยเคยสัมภาษณ์คุณด้วยผมบอกเลยถ้าคุณไปทำอะไรแบบนี้จริงๆคุณถือว่าคุณดูถูกในการสัมภาษณ์ของผมและก็มดดำในวันนั้นมากและดูถูกรายการมากเพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณไปทำอะไรแบบนี้และพี่หนุ่มก็มีการบอกต่อครับบอกว่าแต่ในขณะเดียวกันวันนี้ถ้าคุณไปทำอะไรแบบนั้นจริงๆไปฉกฉวยจิตกุศลของสาธุชนผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็มีการพูดคุยกันต่อครับซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็หันไปถามรองผู้บังคับการกองปราบปรามครับว่าเขาบอกพี่ไหมว่าเขาเป็นผู้วิเศษนะครับด้านรองผู้บังคับการกองปราบปรามก็ได้บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้มีการคุยกันถามเขาว่ามีทูตสื่อวิญญาณอะไรตามที่เขาว่าไหมเขาบอกว่าไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าการที่มีคนมาถามเขาว่าพ่อเขาตายแล้วไปไหนเขาก็พูดหลักการทั่วไปว่าดวงวิญญาณตายไปแล้วก็จะไปนู่นไปนี่ไม่มีการมาสื่อวิญญาณแต่เขาพูดไปตามหลักการคนก็เชื่อหรืองมงายกันไปเขาก็บอกประมาณนี้นะครับด้านหนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการบอกว่าคืออย่างนี้ครับหมอบีฟังผมนะผมแค่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาเมื่อคืนในรายการของมดดำมันแปลกๆคุณบอกว่าคุณได้เงินมาสร้างบ้านจากการที่คุณเองเนี่ยไปปราบผีแต่คุณก็กลับบอกอีกครั้งหนึ่งในรายการเดียวกันเลยนะครับคุณบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมอดูเรื่องของปราบผีแต่คุณได้เงินจากการที่ไปปราบผีที่คุณพูดและพี่หนุ่มก็บอกว่าคุณแม่งพูดเหมือนในรายการเดียวกันแต่พูดย้อนแย้งกันมากผมอยากให้คุณออกมาพูดใหม่ที่ไหนก็ได้ตั้งสติดีๆแล้วก็พูดในรายการของมดดำคุณกลับไปดูดีๆครั้งหนึ่งที่คุณพูดเมื่อคืนเขาบอกว่าเขาได้รับเงินที่สร้างบ้านจากการปราบผี แล้วพอไปปราบผีเนี่ยเขาก็มีเงินให้มีซองมีอะไรให้มาแต่ในขณะเดียวกันในรายการเดียวกันก็บอกว่าผมไม่ใช่หมอดูไม่ใช่เรื่องของการปราบผีแล้วมันคืออะไรกันแน่อันนี้ในรายการเดียวกันนะพร้อมกับถามแจ็คแฟนฉันนะครับว่าใช่ไหมแจ็คนะครับซึ่งแจ็คแฟนฉันเองก็ได้มีการตอบกลับมาบอกว่าใช่ครับพี่นั่นเองครับด้านหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็บอกต่อด้วยครับว่าอันนี้ผมงงตกลงเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ดูดวงปราบผีหรือไม่ได้ดูดวงปราบผีกันแน่และรายได้มาจากไหนกันแน่ก็ในเมื่อคุณเนี่ยบอกว่าคุณไม่ได้ปราบผีไม่ได้อะไรแต่ทำไมคุณถึงได้เงินมาจากการปราบผีหรือเงินจากการดูดวงมันไม่ย้อนแย้งกันไปหน่อยหรอนะครับและพี่หนุ่มเองก็บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยออกมาชี้แจงที่เรามานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้มันคือการตั้งข้อสังเกตผมอยากให้คุณออกมาชี้แจงหน่อยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีบางช่วงบางตอนของรายการครับที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดขึ้นมาบอกว่าคนรักหมอบีเนี่ยเขาก็มีเยอะ FC เขาก็เยอะแต่ผมพูดตามเนื้อผ้าคุณต้องเข้าใจผมด้วยและก็พูดไปถึง FC ของหมอบีหรือว่าคนที่รักหมอบีนะครับบอกว่าผมเข้าใจคุณรักหมอบีแล้วก็ศรัทธาเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาด่าผมได้นะเพราะผมก็มีคนที่ผมรักแล้วก็คอยปกป้องผมเหมือนกันเขาก็ต้องสวนคุณเหมือนกันนะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่ามาด่ากูนอกจากนี้หนุ่มกรรชัยเองก็ยังได้มีการเปิดรายการมูไนท์ครับคุณผู้ชมพร้อมกับบอกว่าบีนี่มันคือรากเหง้าของคุณที่คุณพูดเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องคุณไม่ได้เป็นหมอดูคุณไม่ได้รู้เรื่องของจิตวิญญาณไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณจะถุยน้ำลายแล้วก็เลียกลับขึ้นไปก็คงไม่ได้มันชัดเจนมากที่คุณพูดออกมาว่าคุณเป็นผู้วิเศษคนหนึ่งที่คุณสามารถอะไรของคุณนั่นแหละแล้วหนุ่มกรรชัยก็บอกต่อเลยครับบอกว่าแต่วันนี้สิ่งที่ผมพูดอยู่ผมไม่ได้ไปกล่าวโทษอะไรคุณอวดอ้างอภินิหารหรืออะไรยังไงแต่ผมกำลังพูดถึงเรื่องราวของเงินทำบุญผมพูดไปแล้วคนจนเนี่ยเขาก็ทำบุญเหมือนกับคนรวยเงิน10 บาท5 บาทของคนจนเขาก็เยอะแล้วเขาทำบุญเขาต้องการที่จะให้5 บาทของเขาไปเป็นเสาของศาลาวัดไม่ใช่เสาของบ้านคุณคุณทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าคุณทำเนี่ยคุณต้องออกมาชี้แจงหรือถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ต้องออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันและก็มีการบอกต่อว่ามันเป็นสิ่งที่สาธุชนเองเขาไม่สบายใจอันนี้ผมพูดถึงคนที่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาคุณนะแต่คนที่เขาอยากจะไปถวายหรือทำบุญให้กับทางวัดแล้วมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมันไม่ถูกต้องถ้าคุณไม่ได้ทำคุณต้องออกมาพูดแล้วคุณดูสิว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดมาเนี่ยมันย้อนแย้งกันไปหมดเลยแม้กระทั่งในรายการเดียวกันที่คุณพูดความหมายเดียวกันแต่คำตอบแตกต่างกันหมดเลยหลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการพูดในรายการนะครับบอกว่าขออนุญาตนะครับถ้าคุณบีดูอยู่ผมมีคำถามผมอยากรู้ว่าอันนี้เป็นรถของใครพร้อมกับเปิดภาพรถในโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับคุณผู้ชมและก็มีการฝากไปถึงคุณบีบอกว่าเผื่อคุณบีเนี่ยจะมีแรงออกมาตอบตอนไหนก็มาตอบหลังจากที่หายป่วยแล้วหรืออะไรก็ได้ผมอยากรับฟังคืออยากรู้ว่าคุณซื้อรถคันนี้ให้กับใครแล้วคุณซื้อเป็นเงินสดจริงไหม แล้วก็ยังมีรถอีกบางคันครับที่คุณไปอ้างว่าคุณได้มาจากในวัง คุณพูดหรือเปล่า มันมีพยานนะ มีหลักฐานบางอย่าง เดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะไปถึงตำรวจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหนุ่มกรรชัยเองก็บอกทีมงานนะครับบอกว่าขอดูเป้ใบนั้นหน่อย อยากรู้ว่าเป้ใบนี้ของใคร และภาพต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นภาพเงินที่อยู่ในเป้ครับ หนุ่มกรรชัยตั้งคำถามว่าอยากรู้ว่าเงินเนี้ยคุณเอาไปทำอะไร เงินอันนี้มาจากซองไหนหรือเปล่า อันนี้อยากให้คุณบีออกมาชี้แจงหน่อย พร้อมกับบอกว่าไม่อยากเปิดคลิป เปิดแค่นี้พอ แล้วก็สั่งทีมงานปิดภาพนั้นไปครับคุณผู้ชม และพี่หนุ่มก็บอกต่อว่าเพราะสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงสำหรับผมเองก็กราบเรียนไปฝั่งของตัวคุณบีเอง แล้วก็ทนายคุณบี หรือว่าทางแฟนคลับของคุณบีด้วยนะครับว่าผมไม่มีพันธะผูกพันอะไรกับคุณบี ไม่ได้เป็นคู่ปรปักษ์กัน ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ที่ผมนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนจริงๆ อย่างน้อยเป็นการตื่นรู้ แล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ว่ามันมีข้อเท็จจริงแบบไหนเกิดขึ้นบ้าง สุดท้ายนะวันนี้ก็ยังต้องบอกว่าคุณบียังเป็นผู้บริสุทธิ์ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน คุณสามารถที่จะต่อสู้กับการถูกกล่าวหาแบบนี้ได้ มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเข้าสู่กระบวนการ ตัวคุณเองก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกล่าวโทษ หรือไปกล่าวหาว่าคุณไปกระทำอะไรที่ไม่ดี แต่มันเป็นการแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในฐานะที่คุณเองมุมหนึ่งก็เป็นคนของประชาชนไปซะด้วยซ้ำเพราะคุณเองก็ไปออกสื่อออกอะไร เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณออกมาชี้แจง จะชี้แจงที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาที่นี่ หรือคุณอยากจะไปรายการมดดำแล้วให้แจ็คสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะสุดท้ายผมรู้ดีว่าคุณต้องหาที่ปลอดภัย มันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณทำได้เลย แล้วนอกจากนี้ก็มีการทิ้งท้ายรายการแกคุณผู้ชมบอกว่า แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้ว มันไปก้าวก่ายคุณ คุณต้องการที่จะฟ้องก็ฟ้องมาดีนะครับ ถ้าเกิดฟ้องมาอย่างน้อยผมก็จะได้ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง บนศาลกับคุณเหมือนกัน ว่าคุณทำอะไรไว้ก็เท่านั้นเองครับ หลังจากนี้ก็คงติดตามกันต่อไปครับว่าสิ่งที่คุณบีจะออกมา declare นั้นกับสิ่งที่พี่หนุ่มนั้นฝากไปถึงคุณบีก็คือเรื่องของรถ แล้วก็เรื่องของกระเป๋าเป้ แล้วก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าครับว่าจะออกมา declare ตัวเองอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป และสิ่งที่น่าจับตาอีกหนึ่งสิ่งครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้คุณบีเองจะไปออกรายการไหนไหมหรือว่าให้สัมภาษณ์กับรายการอะไรอีกหรือเปล่า